Hello student grade 5 Today วันนี้เรามาเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษากันอีกแล้วนะ student วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง topic การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน The student พร้อมหรือยังว่าเราจะไปมีการแก้ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว และสาเหตุของมันจะเป็นเช่นไร เราไปดูกันได้เลย การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวนั้นมีสาเหตุมาจากก็คือ สาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัววันนี้เราจะไปดูกันว่ามีสาเหตุอะไร และสาเหตุความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนอีกด้วย และเราไปเรียนรู้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มครอบครัวและเพื่อนนั่นเอง ก่อนอื่นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อน The student รู้หรือเปล่าความขัดแย้งนั้นหมายความว่าอะไร ความขัดแย้งนั่นก็คือ การที่มีความรู้สึก ความคิดเห็น หรือความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่สอดคล้องกัน หรือไม่ตรงกันกับอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่พอใจ ซึ่งนำไปสู่การทะเลาะวิวาท หรือไม่อยากมีการทะเลาะวิวาท เราต้องใช้หลักการและเหตุผลนั่นเอง สาเหตุของความขัดแย้งในครอบครัวกันบ้าง สาเหตุในความขัดแย้งในครอบครัวนั้นก็คือ 1. การใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ก้าวร้าว หรือหยาบคายต่อกัน นั่นเอง ข้อที่ 2 สมาชิกในครอบครัวไม่พูดคุยกัน ต่างคนต่างอยู่ทำให้เกิดความรู้สึกเหินห่างกันออกไป ข้อที่ 3 การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนั้น การใช้คำพูดหรือความรุนแรงกันเป็นประจำ นี่ก็คือความสาเหตุของการขัดแย้งนะ student เห็นไหม ครอบครัวที่พูดกันอยู่เสมอทำให้ไม่เกิดมีความปัญหาการขัดแย้งกันนั่นเอง 2. สาเหตุของความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนบ้าง สาเหตุในกลุ่มเพื่อน 1. มีการเข้าใจผิดกัน อันนี้เกิดบ่อยในคลาสรูมของเรา และไม่ทำความเข้าใจกัน หรือไม่พูดคุยกันให้รู้เรื่อง 2. มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน และไม่ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนนั่นเอง 3. เล่นกันโดยใช้กำลังความรุนแรง หรือทำให้อีกฝ่ายเจ็บและไม่ขอโทษ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าทำผิดเราก็ต้องกล่าวขอโทษกัน 4. ถูกเพื่อนรังแกหรือแกล้งให้ได้รับความอับอาย อันนี้ก็คือสาเหตุของความขัดแย้งในกลุ่มเพื่อนนะ student ต่อไปเรามาเรียนรู้กับพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนบ้าง เรามาเรียนรู้เลยว่าพฤติกรรมอะไรบ้างที่สามารถทำได้ ก็หนึ่งการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยไม่ใช้ความรุนแรง มีแบบไหนบ้าง 1. มีเหตุผลและรู้จักยอมรับฟังเหตุผลของผู้อื่น ไม่เอาอารมณ์ของตนเองนั้นเป็นใหญ่นั่นเอง 2. ไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงตัดสินปัญหา และที่สำคัญนั้นต้องรู้จักให้อภัยผู้อื่นอีกด้วย 3. มีความอดทน อดกลั้น และรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง ต่อไปการสื่อสารนั้นก็สำคัญ การสื่อสารที่สร้างสรรค์บ้าง รู้จักกล่าวคำว่า ขอโทษ หรือว่าไม่เป็นไรนั่นเอง ขอโทษ ใช้คำที่พูดที่สุภาพ ไม่หยาบคาย และไม่ก้าวร้าวในการให้เหตุผลนั่นเอง หรือชี้แจงความจริง 2. ไม่พูดยั่วให้อีกฝ่ายโกรธ และไม่ล้อเลียนหรือทำให้ ทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายให้เกิดความอับอายหรือเสียใจนั่นเอง 3. กล่าวคำว่าขอโทษเมื่อตัวเองเป็นคนผิด นั่นเอง ต่อไป 3. การแสดงออกในการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง 1. ผู้นำกลุ่มไม่ใช้อำนาจในการตัดสินปัญหา เปิดให้โอกาสผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็นหรือชี้แจงเหตุผลอย่างเท่าเทียมกันหรือหลักประชาธิปไตยนั่นเอง 2. ใช้หลักประชาธิปไตยในการตัดสินปัญหาเพื่อความยุติธรรมและยอมรับผลการตัดสินนั่นเอง 3. ไม่แสดงท่าทางไม่พอใจเมื่อผู้อื่นมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับตนเอง 4. ให้อภัยกันและรู้จักขอโทษเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งดังภาพ teacher ยกตัวอย่างมาให้ ตอนแรกพ่อกับแม่ว่าจะไปทะเล แล้วลูกๆทำไมจึงอยากไปทะเลล่ะ ลูกผู้หญิงเขาบอกว่า เพราะเราเพิ่งไปเที่ยวทะเลเมื่อเดือนที่แล้ว เลยอยากไปน้ำตกกันบ้างค่ะ นั่นเอง เห็นไหม เป็นการใช้เหตุผลเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกันนั่นเอง ต่อไป 4. พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนบ้าง เห็นไหมแม่เขาบอกว่า เด็กหญิง ทำแก้วแตกแม่ก็เลยพูดว่าทำแก้วแตกอีกแล้ว ดูหลักการในการพูดคือไม่ใช้อย่าใช้อำนาจแก้ไขปัญหาโดยไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 2. ใช้กำลังในการตัดสินปัญหา เช่น พี่น้องชกต่อยกัน พ่อแม่ตีลูกอย่างนี้ 3. หลบหน้าหรือไม่พูดคุยกันทำให้ไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน จนเกิดความบาดหมางกันไป 4. ใช้คำพูดที่หยาบคาย รุนแรง ทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้าม และไม่กล่าวคำว่าขอโทษเมื่อตนเองนั้นกระทำผิดนั่นเอง สำหรับวันนี้ บทนี้ก็มีเพียงเท่านี้ Teacher มีแบบฝึกทักษะในการทำอีกแล้ว เพราะฉะนั้น The Student ต้องอ่านโจทย์ดีๆ นั่นเอง ข้อที่1 Teacher ก็จะถามว่า ข้อใดไม่ใช่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่ถูกต้อง อ่านโจทย์ข้อใดไม่ใช่นะ ไม่ใช่ 2. ข้อใดทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว นั่นเอง ข้อที่ 3 การกระทำในข้อใดช่วยป้องกันปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว ข้อที่ 4 ข้อใดเป็นแนวทางป้องกันปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวได้ดีที่สุดนั่นเอง ข้อที่ 5 ถ้าเพื่อนทะเลาะวิวาทกันแล้ว นักเรียนอยู่ในเหตุการณ์นั้นควรทำอย่างไร ควรทำอย่างไร ข้อที่ 6 ข้อใดเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ข้อที่ 7 ถ้านักเรียนเป็นหัวหน้างานกลุ่มและมีความคิดเห็นไม่ตรงกับเพื่อน ควรปฏิบัติอย่างไร Teacher ได้อธิบายไปแล้วในข้างต้น ในช่วงท้ายคลิป ข้อที่ 8 ถ้าเพื่อนเดินชนนักเรียนโดยไม่ตั้งใจ แล้วไม่ขอโทษ นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ข้อที่ 9 พฤติกรรมในข้อใดช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยพฤติกรรมที่เหมาะสมจะส่งผลอย่างไร สำหรับวันนี้ Teacher Nut ก็ขอจบการสอนสุขศึกษาและพลศึกษาไว้เพียงเท่านี้ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า โอเค